กิเลส ความคิดไม่ดีเหมือนฝุ่นละออง ก็พอเปรียบได้ อันฝุ่นละอองนั้น ถ้ามันปัดกวาด เช็ดถูอยู่เสมอ ก็ไม่อาจจับได้ ที่ใดได้รับการปัดกวาด เช็ดฝุ่นละออง เสมอก็จะสะอาด แต่ที่ใดไม่ได้รับการปัดกวาดเช็ดถู นานเพียงไร ฝุ่นละอองก็จะจับสกปรกหนาขึ้นเพียงนั้น และเมื่อปล่อยไว้นานเสียแล้ว บางทีขัดล้างก็ไม่สะอาดจริงๆ จะมีรอยสกปรกฝังลงไปในเนื้อ ยากแก่การจะเอาออก ให้สะอาดได้เหมือนเดิม กิเลส ที่ประกอบอยู่กับความคิดของเรา ไม่ได้แตกต่างจากฝุ่นละออง จะผิดออกไปก็ตรงที่กิเลสนั้นมีโทษร้ายแรง ไม่เพียงแต่ทำให้ มองดูสกปรกเหมือนฝุ่นละออง ที่จับของทั้งหลายนั้น ใจที่ปล่อยให้กิเลส พองพูนอยู่นานเพียงไร จะมืดมนหมองสกปรกมากเพียงนั้น สติปัญญาจะเสื่อมสิ้น จะคิดจะทำอะไร จะเป็นไปในทางเศร้าหมองสกปรก ก่อความทุกข์ความร้อน ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ไม่เลือก สามี ภริยา หรือบุตรธิดา ซึ่งแม้เป็นที่รักของตนเพียงใด ก็จักไม่พ้นจากโทษทุกข์ของกิเลส ที่พอกพูนมากแล้วไปได้ เพราะดังได้กล่าวมาแล้วว่า กิเลสนั้น ไม่ย่อมให้ผู้ ให้ตกอยู่ใต้อำนาจทำสิ่งที่ดีงาม ถูกต้องเลยเป็นอันขาด มีแต่จะบังคับเคี่ยวเข็นชักนำให้ทำแต่ความชั่วร้ายเสียหายอยู่ร่ำไป ลองใคร่ควรดูก็จะเห็น ความโลภก็ชักนำแต่จะให้เอาเปรียบเขาโกงเขา ลักขโมยเขา ความโกรธ ก็ชักนำแต่จะให้ว่า เขาทำร้ายเขา ความหลงก็ชักนำแต่จะให้ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ไม่เคยปรากฏความโลภจะชักนำให้เสียสละเพื่อใคร ให้บริจาคเพื่อใคร ความโกรธก็ไม่เคยปรากฏ ว่าจะชักนำให้ชื่นชมยินดี มีเมตตากรุณา ช่วยเหลือใคร ความหลงก็ไม่เคยปรากฏว่าจะชักนำให้ถือว่าไม่มีตัวเราไม่มีของเรา การเอาเปรียบกับการเสียสละ ทุกคนย่อมรู้ดีว่าอย่างไหนเป็นความดี อย่างไหนเป็นความไม่ดี ทุกคนย่อมรู้ดีว่าการเอาเปรียบคดโกงเขากับการเสียสละบริจาคช่วยเหลือเขา อย่างไหนเป็นความดี อย่างไหนเป็นความไม่ดี และทุกคนอาจจะรู้ว่าการไม่ยึดถือเป็นของเรา เป็นของเรา เป็นความดี การยึดถือว่าเป็นเราของเราเป็นความไม่ดี การจะรู้ได้ก็จากที่ดูผู้อื่น ถ้าความโลภดีของคนอื่น โลภเราก็คงจะชอบ แต่ไม่มีใครชอบคนโลภ ถ้าเป็นความโกรธดีคนอื่น โกรธเรา ก็คงชอบ แต่ไม่มีใครชอบคนโกรธ ถ้าความหลงดีคนอื่นหลงเราก็คงชอบ แต่ไม่มีใครชอบคนหลง ที่ไหน ดูจากผู้อื่น จึงจะรู้ว่าความโลภความโกรธความหลง นั้นไม่ดี ก็เพราะส่วนมากเมื่อความโลภความโกรธความหลง เกิดกับตัวเองแล้ว ก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจว่าเป็นความไม่ดี ดังกล่าวแล้วนั่นเอง กิเลสสามกองนี้มีอำนาจนัก จักทำให้สติปัญญา มืดมิดเสื่อมสิ้น ไม่อาจรู้เห็นตามความเป็นจริง ต้องอาศัยศรัทธา เชื่อมั่นเสียก่อน ว่าพระพุทธองค์ทรงรังเกียจกิเลสสามกองนี้ จึงทรงสอนให้พยายามละเสีย เชื่อพระพุทธเจ้า แล้วฝืนใจกำจัดโลภโกรธหลง เสียให้เต็มกำลังความสามารถ อย่าให้โอกาสโลภโกรธหลง เพิ่มอำนาจยิ่งขึ้นทุกที เมื่อใดคิดโลภคิดโกรธคิดหลง ให้รวบรวมสติรู้ ให้รวบรวมปัญญา ตัดทางให้ยุติลงให้ได้ทุกครั้งไป จะพ้นจากภัย คือความทุกข์ ความร้อนที่เกิดจากโลภโกรธหลง อย่างสิ้นเชิงในวันหนึ่งแน่นอนครับ ต่อไป ทำอย่างไรใจจึงเป็นสุข ใจที่มีความเป็นปกติ หรือจะเรียกว่าใจที่มีความสงบราบเรียบ นั่นแหละคือใจที่มีความสุขอย่างแท้จริง ผู้ที่ปรารถนาความสุขทั้งหลาย จึงต้องทำใจให้มีความเป็นปกติ สงบราบรื่น คือไม่หวั่นไหววุ่นวายด้วยกิเลสและอารมณ์ทั้งปวง แต่ก็มีคนเป็นจำนวนมาก กล่าวว่าทำไม ทำไม่ได้ หรือทำได้ยาก ซึ่งสำหรับคนส่วนมากนั้น ก็จะเป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ถ้าหาเหตุของการทำได้ยาก หรือทำไม่ได้ ก็จะต้องพบว่า เพราะไม่พยายามทำ หรือพยายามทำ แต่ก็ไม่รู้วิธีที่ถูก ไม่ได้แก้ให้ถูกเรื่อง คือ ไม่ได้แก้ไขตรงจุดที่ว่าทำไมจิตใจจึงหวั่นไหว วุ่นวาย ไม่ได้แก้ให้จิตใจสงบจากความวุ่นวาย หวั่นไหว กล่าวให้ตรงก็คือ ไม่รู้ว่าความหวั่นไหว ความวุ่นวาย ของใจตนนั้นเกิดจากอะไร มีอะไรเป็นเหตุ ที่จริงแล้วทุกจิตใจมีกิเลสและอารมณ์เท่านั้น เป็นเหตุให้หวั่นไหว วุ่นวาย จึงต้องแก้ที่กิเลสและอารมณ์เท่านั้น จึงจะสามารถทำให้เกิดความสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่วุ่นวาย กิเลส คือความโลภโกรธหลง มีอยู่ในใจ ตราบใด ย่อมนำให้เกิดอารมณ์คือ รู้สึกโลภ รู้สึกโกรธ รู้สึกหลงตราบนั้น คือ ตราบใดมีกิเลสตราบนั้นมีอารมณ์ก็มีอยู่ อารมณ์ดีอารมณ์ร้าย ล้วนเกิดจากกิเลสทั้งสิ้น แต่แม้จะเกิดจากกิเลสด้วยกัน อารมณ์ดีก็ย่อมดีกว่าอารมณ์ร้าย ทำอารมณ์ให้ดีได้ดี กว่าอารมณ์ร้าย แต่ทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์ร้าย คือความไม่สงบของใจ อารมณ์ดีทำให้ใจหวั่นไหว อารมณ์ร้ายก็ทำให้ใจหวั่นไหว แม้จะหวั่นไหวไปคนละเรื่อง คนละทาง ก็ตามแต่ ก็เป็นความหวั่นไหวทั้งนั้น ไม่ได้เป็นความสงบอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้คนทั่วไป จึงไม่อาจจะรู้จากความสุขที่แท้จริง เพราะคนทั่วไปหรือปุถุชน ยังไม่อาจทำใจ ให้สิ้นจากกิเลสและอารมณ์ได้ อย่างดีก็แต่เพียงทำให้อารมณ์ดีเท่านั้น ซึ่งก็นับว่าดีอย่างยิ่งแล้ว สามารถรักษาอารมณ์ให้ดีได้นานเพียงใด ก็นับว่า ดีอย่างยิ่งเพียงนั้น พอจะมีความสุขเพียงนั้น ฉะนั้น แม้จะไม่สามารถละกิเลสได้สิ้นเชิง เช่น พระพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ก็ควรพยายามทำกิเลส ที่มีอยู่มากหรือน้อยในใจตนให้เป็นกิเลส ที่จะก่อให้เกิดความหวั่นไหว ของจิตใจในทางดีงาม เช่น ความปิติ ที่ได้ทำคุณงามความดี ทำบุญ ทำกุศล เป็นต้น หลายๆคนเคยกล่าวว่า อย่าไปอยากทำดีเพราะเป็นกิเลส อย่าไปอยากได้มรรคผลนิพพานเพราะเป็นกิเลสเช่นนี้ อาจถูกต้องในแง่หนึ่ง ซึ่งควรเป็นเรื่องเฉพาะจิตใจบางคน ไม่ควรนำมาก้าวก่ายกัน จนวุ่นวายสับสน เกิดความเข้าใจผิด ถึงขนาดทำให้อีกมากคนไม่กล้าทำความดี เพราะเห็นว่าเป็นการเพิ่มกิเลสไปเสีย ซึ่งไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง ปุถุชนนั้น จะทำอะไร ก็จะต้องมีความอยาก หรือความปรารถนา ต้องการนำให้ทำ ถ้าเป็นการอยากหรือปรารถนา ต้องการทำในสิ่งที่ดีงาม ที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิด แต่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ควรปฏิบัติและส่งเสริม ผู้ที่สามารถควบคุมความอยากของตน ให้อยู่ในขอบเขตที่ดีงาม ที่จะนำไปสู่การทำคุณงามความดี และบุญกุศลได้ดังกล่าว นับว่าเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะกิเลสได้อย่างมากแล้ว ถ้าส่งเสริมความอยากนี้ ในขอบเขตที่ถูกต้องดีงาม สืบต่อไป ก็จะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง คือ ชนะใจตนเอง เพราะการชนะใจตนเองก็คือ การชนะกิเลสในใจตนเองนั่นเอง อันเหนือกว่าปราบให้แพ้ได้บ่อยครั้งเข้า ก็ย่อมจะหวาดกลัวไม่กล้าสู้ต่อไป หลบหน้าหนี นี่เป็นจริง กิเลสใดโผล่ให้เห็น ถ้าตั้งใจตีให้จริงจัง ให้หลบหนีไป จึงอาจจะโผล่หน้ามาใหม่ ถ้าตั้งใจตีให้จริงจังอีก ให้หลบหนีอีก ทำเช่นนี้ อาจจะต้องหลายครั้ง ถ้ากิเลสนั้นมีกำลังแรงสู้ได้นาน แต่วันหนึ่ง จะต้องแพ้ฝ่ายปราบคือ ใจของเราทุกคน ขอเพียงให้สู้อย่าถอย คนสู้ไม่ถอยโดยใช้สติปัญญา เต็มความสามารถ จะไม่เป็นผู้แพ้แก่ศัตรูใดเลย ตามใจตัวเราคือ ตามใจกิเลส ผู้ที่ชอบตามใจตนเองคือ ผู้ที่มักจะไม่มีเหตุผล หรือไม่ใช้เหตุผล ใจอยากจะคิด จะพูด จะทำอย่างไร ก็ตามใจ ให้คิด ให้พูด ให้ทำไปโดยไม่พิจารณา ตามเหตุผลว่า สมควรหรือไม่ เป็นความดี หรือเป็นความไม่ดี ถ้าจะใช้เหตุผล ประกอบการพิจารณา ให้รู้ให้เห็นว่า ควรทำหรือไม่ควรทำ ควรพูดหรือไม่ควรพูด ควรคิดหรือไม่ควรคิด เหตุผลก็จะช่วยยับยั้ง ไม่ให้ตามใจตนเองเรื่อยไป โดยไม่รู้ถูกรู้ผิด รู้ความว่าควรหรือไม่ควร ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ ต่างก็ได้ตามใจตัวเอง กันมามากพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่ควรจะเลิกตามใจตัวเองเสียที จะดีกว่า เพราะการตามใจตัวก็คือ การตามใจกิเลสนั่นเอง ไม่ใช่อะไรอื่นเลย กิเลสนั่นแหละที่บงการให้คิด ให้พูด ให้ทำอะไรต่างๆ ที่ไม่น่าคิด ไม่น่าพูด ไม่น่าทำ เมื่อจะตามใจตัวเองก็ขอให้นึกถึงความจริงว่า ไม่ใช่เป็นการตามใจตัวเราอย่างที่เข้าใจกันหรอก แต่เป็นการตามใจกิเลสทั้งนั้น กิเลสเป็นของดี หรือ เมื่อตั้งปัญหานี้ทุกคน ก็น่าจะตอบปฏิเสธอย่างจริงใจ มีใครเล่าที่ไม่เชื่อว่ากิเลสเป็นสิ่งไม่ดีอย่างยิ่ง เป็นที่น่ารังเกียจอย่างยิ่ง ปัญหาต่อไป ก็คือว่ากิเลสเป็นที่รักที่ปรารถนาของเราหรือ คำตอบก็จัดเป็นคำตอบปฏิเสธอีกเช่นกันอย่างแน่นอน ไม่มีผู้ใดเห็นกิเลสเป็นของดี เป็นที่รักที่ปรารถนา เมื่อจะตามใจตัวเอง ในเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมคำนึงถึงปัญหาและคำตอบดังกล่าว แล้วจะไม่ตามใจตัวเองง่ายดายไปเสียทุกเรื่องทุกสิ่ง กิเลสนั้นเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ เอาใจกิเลสมาเพียงใด กิเลสก็มีกำลังเหนือใจมากเพียงนั้น จักทำให้ใจเศร้าหมอง มีมากเพียงนั้นด้วยมลทินโทษของกิเลส ตามใจตัวคือตามใจกิเลส เป็นการเลี้ยงกิเลสให้ใหญ่โต สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งขึ้น ผิดจุดประสงค์ของผู้มีปัญญาทั้งหลาย ที่มุ่งจะทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไป ได้พ้นทุกข์ เสวยสุขอันเกิดแต่ความไม่เกิด ดังนั้น จึงพยายามเลิกการตามใจตัวเองให้ได้ การตามใจตัวเองเปรียบเหมือนตามใจเด็กที่เลี้ยงไว้ เด็กจะดื้อจะซน จะชนะอำนาจ ไปในทางไม่ดีไม่งาม เพราะความที่ถูกตามใจจนเคยตัว ทุกคนคงเคยได้พบเห็น เด็กที่ถูกตามใจจนเคยตัว เสียนิสัยมาแล้ว ไม่มากก็น้อย และทุกคนคงเคยออกปากตำหนิว่าถูกตามใจเสียจนเคยตัว ไม่สวยงามน่ารัก ตัวเราเองของทุกคนก็เช่นกัน ได้รับการตามใจมากเพียงไร ก็จะไม่น่าดู ไม่น่าชื่นชอบมากเพียงนั้น พึงระวังและไตร่ตรองดูเหตุผลให้ประจักษ์ จะได้เลิกตามใจตัวเองเสียที การทำไม่ดีทั้งนั้นเกิดขึ้น เพราะผู้ทำใจตัวเองมากเกินไป ไม่คำนึงถึงความเหมาะ ความควร ควรถึงเวลาเลิกตามใจตัวเองเสียที ควรแก้ไขหักห้ามตัวเองให้เต็มที่เสียที นึกเสียว่าเพื่อความดีของตัวเอง เช่นผู้ใหญ่คอยดูแลห้ามเด็กไม่ให้ซุกซน เพราะกลัวจะผลัดหกล้ม ดุว่า เมื่อเด็กดื้อทำสิ่งที่ห้ามแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะผู้ใหญ่เห็นอันตรายที่จะเกิดแก่เด็กจึงไม่ตามใจ การห้ามใจตนเองก็มีวินัยเช่นเดียวกันครับ